ฟังคำตอบฮยอนบิน หากวันหนึ่งลูกชายจะเข้าวงการตามรอยพ่อแม่ พ่อว่าไงถ้าลูกอยากเป็นดารา ช่วงนี้พระเอกลูกหนึ่งฮยอนบินค่อนข้างยุ่งนิดหน่อย เดินสายโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง ฮาบิน กับผู้กำกับวูมินโฮกันรัวๆ เป็นภาพยนตร์แนวสายลับแอคชั่น ซึ่งรับบทเป็นนักต่อสู้เพื่อเอกราชของเกาหลี อันจุงกึน ล่าสุดระหว่างที่นั่งให้สัมภาษณ์ในรายการ New Room ทางช่อง JTBC บางช่วงบางตอนได้ถูกพิธีกรถามเกี่ยวกับลูกชายว่า คุณบอกว่าอยากฉายหนังให้ลูกชายดูตอนโต ฮาบิน คือโปรเจกต์ที่คุณอยากให้เขาดูมากที่สุดใช่หรือไม่ ฮยอนบินบอกว่า เหตุผลที่ผมพูดแบบนั้น เขาเกิดในช่วงเวลาเดียวกับฮาบิน ดังนั้นมีช่วงหนึ่งที่ผมต้องอยู่ห่างจากเขา ถ่ายทำที่มองโกเลีย รัสเวีย และกวางจู ผมจึงอยากบอกเขาว่าพ่อของคุณพยายามแสดงบทบาทคนดีในตอนนั้น และนั่นเป็นสิ่งที่เขาควรจะรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย นั่นคือเหตุผลที่ผมพูดแบบนั้น ถ้าลูกชายของคุณพูดว่าเขาอยากแสดงการแสดงที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เพื่อที่จะเป็นนักแสดงคุณจะรู้สึกอย่างไร ฮยอนบินบอกว่าเขาควรทำถ้าเขาต้องการ พ่อของผมต่อต้านไม่อยากให้ผมเป็นนักแสดง แต่คุณรู้ไหมว่ามีคำพูดที่ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนที่สามารถเอาชนะใจลูกได้ ดังนั้นถ้าเขาต้องการผมก็ควรสนับสนุนเขา